ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปที่เมืองแชงกรีล่ากัน หรือว่า
ตรงเตี้ยน
เรียกภาษาจีนว่าจงเตี้ยนเมืองจงเตี้ยนนะคะ
ครับผม
ก็จะมี
โอ้ นี่สภาพรถนอนของเรา โอ้ย ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาพูด
สวัสดีค่ะว้าว ข้างบนเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เมตร ซึ่ง สูงที่สุดเท่าที่เราเคยไปมาแล้ว
ใช่
ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นกระเช้ามาใกล้พอสมควรแล้วนะคะ ขึ้นมาประมาณ สี่พันสองร้อย กว่า เดินต่อขึ้นมาชมวิวอีกนิดหน่อยก็ถือว่า เป็นเรื่องยากมากเพราะเราไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมา สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสี่คนค่ะกับรายการ Thailand Off Limits ค่ะ วันนี้นะคะเป็นเทปพิเศษเป็น G Special
China Special
China Special ตอนนี้นะเราอาจจะเปิดรายการแบบแปลกประหลาดสักนิดนึง อาจจะอบอุ่นไปสักนิดนึง ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ ประมาณกี่คนเนี่ยหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดแปดคนเราจะไปกันที่
หกเจ็ดแปดรวมคนขับ เตอชิง
เต๋อชิงนะคะไปเต๋อชิงเต๋อ
德亲ไม่ใช่ 德亲德亲
เตอชิงเตอ
ชิง
อ่า
ชิง
เต๋อชิงนะคะ ไปที่หุบเขาไปตามหาอาเหมย
เหมยลี่ เหมยเหมยลี่
ไปตามหาอาเหมยอาเหมยลี่ ก็ตอนนี้ที่เราอยู่นะคะ ตอนที่ตรงที่เราสตาร์ทเนี่ยคือที่แชงกรีล่า
ครับผม
จงเตี้ยน
จงเตี้ยนะคะ จากที่นี่ไปเนี่ยนั่งรถประมาณ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
ว้าว
ห้าชั่วโมงไปถึงแล้วเนี่ยเราก็ไปตามหาอาเหมยเนี่ยให้เจอ
ใช่เป็นทางลอยฟ้า
เสร็จแล้วเราก็ค้างที่นู่นหนึ่งคืน
ครับ
ใช่
เสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถกลับมาอีกห้าชั่วโมง กลับมาหาหาน้องแชงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็
เพื่อไปหาน้องลี่
แล้วก็จากน้องแชงเราจะไปหาน้องลี่น้องลี่เจียงอีกรอบหนึ่ง แค่คิดก็เหนื่อยมากแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> แล้วก็ที่นี่ค่ะค่อนข้างเมื่อวานนี้แต่น็อกมากๆเพราะว่า
ใช่ครับ
เราขึ้นไปที่ความสูงสูงมากเลย สี่พันห้าร้อย แล้วก็เหมือนเหมือนที่ สัปดาห์ที่แล้วที่ผู้ชมได้ชมไหมคือไหนแบบป่วยมาก
อืม
เกิดอาการแพ้ที่สูงแต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวคงจะไปป่วยอีกรอบนึงที่นู่นแหละที่น้องเหมยนั่นแหละสูงพอกันเลยใช่ไหมพี่
เออใช่ครับพอกันไม่พอกันสี่พันเอง
สี่พัน
ต่างกันตั้งห้าร้อย
โอ้ต่างกันตั้งห้าร้อยเนี่ย
ตรงนี้คืออากาศมันแห้งมาก แล้วก็
อืม
มันเหมือนกับว่า อ่าความกดอากาศต่ำ
อ่า
มันก็เลยทำให้แบบเวลาเราขยับตัวอะไรเร็วๆมันก็จะเหนื่อยเร็ว
ใช่เพราะความดันทุรังเราสูงไง
ใช่ครับ
ยืนถ่ายรูปยังเหนื่อย
อ่าแล้วตอนนี้เทปนี้นะคะเรามีสองสาวร่วมเดินทางไปด้วยให้เขาเซฮัลโหลหน่อยเอ้ย
เหมือนเหมือนคนทำข่าวนะ
ก็เป็นทริปสนุกๆค่ะ
คนทำข่าวนะ
แล้วยังไงเดี๋ยวระหว่างทางมันมีเหตุการณ์อะไรเราจะรายงานเป็นระยะระยะนะครับ
ครับผม
นะครับ
ครับ
ขอนอนก่อนครับ หนูไม่สบาย
หนูไม่อยากจะบอกเมื่อวานหนูแอบลงได้ด้วย
ตอนนี้นะคะเรา ขับรถมาได้สักพักหนึ่งตรงนี้เป็นเป็นเส้นระหว่างทางที่เราจะไป หาน้องเหมยนะคะระหว่างทางเนี่ยทางสวยมาก ก็เลยจะแวะถ่ายรูปเก็บภาพให้คุณผู้ชมดูก่อนค่ะเดี๋ยวพาไปดูว่า เส้นทางเส้นนี้มันสวยงามยังไงค่ะ และด้านข้างๆหน่อยนะคะเขาเรียกว่าหนีชี พูดถูกเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ประมาณนี้แหละ สวยมากข้างล่างเป็นหมู่บ้านค่ะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขา เป็นทัศนียภาพที่แบบว่า น่าอิจฉานะคนที่ได้อยู่ที่นี่อากาศดีๆแล้วก็ธรรมชาติสวยๆภูเขาสวยมากค่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะดูเลย ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่ามณฑลยูนาน แต่มองไปข้ามแม่น้ำไปปุ๊บตรงนู้นเป็นเสฉวน ห่างกันแค่แม่น้ำกั้นเท่านั้นเอง แล้วแม่น้ำตรงนี้นะคะก็ ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มาก ตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำอะไรคะพี่
金沙江。
จินซาเจียงหรือว่าเป็นภาษาไทยว่าแม่น้ำทรายทองถูกไหมคะ
啊，ถูกต้อง
แล้วก็เชี่ยวกรากมาก แล้วก็คั่นระหว่างสองเมืองค่ะ ช่วงคิดดีทำดีสนับสนุนโดยลีโอนะคะ วันนี้นะคะ รายการของเรานะยังมี คลิปดีๆเช่นเคยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆอะไรจากทางบ้านบ้างค่ะ ค่ะและที่ผ่านไปนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวดีๆของน้องๆเยาวชนไทยค่ะที่เขาร่วมกันคิดดีแล้วก็ทำดีเวลาที่เราได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกับเพื่อนเนี่ยยิ่งถ้าเป็นกิจกรรมอะไรเพื่อสังคมเนี่ยในเราก็จะรู้สึกว่ามันสนุกมากกว่าทำคนเดียวเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมทำ กิจกรรมดีๆให้สังคมนะคะก็รวบรวมเพื่อนๆมาแล้วเราก็ไปทำด้วยกันแบบนี้มันจะได้ดูสนุกสนานแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะคิดดีทำดีเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะมีคลิปทำความดีนะคะสั้นๆ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะสามารถส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าจะมาโพสต์ไว้ที่หน้าแฟนเพจ Thailand Off Limits ก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับคลิปของใครนะคะที่ได้ออกอากาศนะคะเรามีของรางวัลส่งให้ถึงบ้านแน่นอนค่ะคิดดีทำดีเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีขอบคุณลีโอค่ะ